ผมบอกเลยว่าแรงมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับปัตตาเลี่ยนทั่วไปเนี่ยแรงรอบก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดปัตตาเลี่ยนทั่วไปก่อนนะ เห็นไหมฮะ ฟังเสียงนะ โอเค เดี๋ยวลองตัวนี้ เห็นไหมครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่าแรงรอบจัดมากนะครับ เดี๋ยวลองตัวนี้ โอ้ ถ้าแบบนี้กว่าจะตัดเสร็จนะครับ นานมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองตัวใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองตัวนี้ครับผม เห็นไหม สรุปแล้วก็คือปัตตาเลี่ยนตัวนี้แรงรอบเขาจัดกว่านะครับ แล้วก็เวลาที่เราตัดผมเนี่ยมันจะกระชับเวลามากนะครับ ตั้งแต่เป็นช่างเนี่ยผมลองผิดลองถูกกับปัตตาเลี่ยนมาหลายตัวมากเลยนะครับ พังบ้างเสียบ้างนะครับ แต่ก็ยังไม่เข็ดนะ ในที่สุดผมก็ได้เจอปัตตาเลี่ยนที่ถูกใจผมสักทีนะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ และทุกคนดูรูปร่างของเขานะ เห็นไหมฮะ มันจะเป็นโลหะนะครับ ซึ่งสวยมาก ที่ผมชอบก็คือเสียงมันเงียบนะครับ และแรงรอบของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างแรง ถ้าใครที่เป็นช่างตัดผมจะประสบปัญหาหนึ่งก็คือเวลาเราตัดผมให้ลูกค้า อย่างเช่นลูกค้าผมแข็ง ผมเส้นใหญ่ หรือว่าลูกค้าไม่ได้สระผมมาเนี่ยมันจะตัดยากมากนะครับ และเวลาที่เราไถเนี่ยมันจะตัดไม่เข้านะครับทุกคนสำหรับปัตตาเลี่ยนตัวนี้ผมได้ลองตัดก็ถือว่าผ่านนะครับทุกคน จะเป็นผมแข็งผมเส้นใหญ่ผมหนาๆเนี่ยสามารถตัดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแรงรอบให้ดูนะครับ นี่ เห็นไหมครับ อย่างแรงเลยนะ ซึ่งถ้าหากเราไปใช้ปัตตาเลี่ยนทั่วไปที่มันแรงรอบไม่จัดเนี่ย มันจะตัดช้ามากนะครับ กว่าจะเสร็จนะครับทุกคน แต่ตัวนี้ก็คือผมบอกเลยว่ามันตัดเร็วนะครับ ส่วนฟันอาจจะมีคำถามนะครับว่าเราจำเป็นต้องไปลับคมไหม ก็ตั้งแต่ที่ผมแกะกล่องออกมาผมยังไม่เคยลับคมเลยนะครับ สามารถตัดได้เลยนะ คือเรียกง่ายๆก็คือไม่จำเป็นต้องไปลับคมเพิ่มเลยครับผม สามารถแกะกล่องออกมาแล้วตัดได้เลยนะครับ คือมันใช้แบบง่ายๆแบบนี้เลยนะ ส่วนพวกของที่เขามีมาให้ภายในกล่องเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ มันจะมีพวกฟันรองมาให้นะครับ มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามและเบอร์สี่นะครับ มีสายชาร์จ มีน้ำมันหยอดฟันปัตตาเลี่ยนประมาณนี้ ก็ถือว่าคุ้มดีนะครับ เพราะว่าราคามันไม่ได้แพงมากนะฮะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกด้วยนะครับ ในเซตมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ เราจะเลือกแค่ปัตตาเลี่ยน หรือจะเลือกปัตตาเลี่ยนพร้อมผ้าคลุมหรือว่าชุดตัดผมนะครับที่มีกรรไกรมาด้วยก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่เราเลยครับผม ครับผมก็ถ้าใครที่สนใจปัตตาเลี่ยนเอาไว้ใช้ตัดผมที่ร้าน หรือว่าตัดผมเองที่บ้านก็แนะนำตัวนี้ไว้พิจารณาด้วยนะครับ เพราะว่าผมอยากจะแนะนำจริงๆนะ ก็ถ้าใครที่สนใจลองเข้าไปดูที่ตะกร้าได้เลยครับผม